วิธีดูสตอรี่ย้อนหลังของเพื่อนใน Facebook มาดูขั้นตอนกันเลยครับ ก็ในเวลาที่เราดูสตอรี่ของเพื่อนไปแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากย้อนกลับไปดูอีกครั้ง ให้เพื่อนๆนะครับทำตามนี้เลย ก็ให้เรานะครับออกจาก Facebook ก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะครับให้เข้าไปที่ Messenger เข้ามาแล้วนะครับให้มากดสตอรี่ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเจอสตอรี่ของเพื่อนใน Facebook ทั้งหมดจะอยู่ในหน้านี้นะครับ เรานะครับสามารถกดเข้าไปดูสตอรี่ของเพื่อนได้อีกครั้งนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะดูสตอรี่ของเพื่อนย้อนหลังนะครับ สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยนะครับ แต่ก็จะมีข้อจำกัดอยู่เนาะเวลาที่เพื่อนของเรานะครับลงสตอรี่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะไม่สามารถย้อนกลับไปดูสตอรี่ของเพื่อนที่เคยลงไปได้นะครับ โอเคครับ ก็อีกสักวิธีแล้วกันเนาะเผื่อในกรณีที่เพื่อนๆนะครับใช้วิธีนี้ไม่ได้ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้กลับเข้าไปที่แอป Facebook จากนั้นนะครับให้เข้าไปหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเพื่อนที่เราต้องการกลับไปดูสตอรี่เนาะจากตัวอย่างนะครับก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ และเลื่อนลงมานะครับ จากนั้นนะครับให้กดไปที่เพื่อนที่เราต้องการย้อนกลับไปดูสตอรี่เสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเพื่อนหนึ่งที ต่อไปให้กดดูสตอรี่มันก็จะสามารถย้อนกลับไปดูสตอรี่ของเพื่อนได้นะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ